เซียนอมตะ สองพันห้าร้อย ปี บทที่ แปดร้อยแปดสิบเก้า หนึ่งคนดึงหม้อเก้าติ่ง ภายใต้สายตาของทุกคนซูเย่แบกหม้อยักย้ายขึ้นมาก่อนจะปรับตำแหน่งกลางอากาศ จากนั้นจึงค่อยๆวางลงบนพื้นดิน ตุ้ม ช่วงเวลาที่หม้อติ่งยักย้ายแต่กับพื้นผืนแผ่นดินก็สั่นสะท้านโดยพลันม่านฝุ่นควันฟุ้งกระจายไปทั่วพื้นที่ เมื่อเห็นภาพนี้ ทุกคนก็ยิ่งตื่นตกใจ หม้อติ่งนี้หนักเท่าไหร่กัน วางบนพื้นเบาขนาดนั้นยังทำให้เกิดแรงสั่นสะเทือนระดับนี้ได้ เจ้าซูเย่คนนี้ทำได้อย่างไร คนคนเดียวแบกหม้อมฮือมาขนาดนี้ได้อย่างไร เราตั้งหลายคนร่วมมือกันยังไม่แม้แต่จะขยับแต่เขาคนเดียวกลับทำได้ง่ายปานนี้เชียว บ้าบ้าไปแล้ว เสียงร้องอุทานด้วยความตะลึงดังขึ้นทั่วทิศ ฟู่ เมื่อซูเย่กวาดสายตามองติ่งยักย้ายที่เหลืออีกแปดจุด เขาก็พลันสูดลมเข้าลึกในใจลอบคิดว่าต้องการพลังบวกจริงๆด้วย ถ้าไม่มีพลังบวกของหาวหรานย่อมเป็นไปไม่ได้ที่จะต้านทานแรงกดดันของหม้อเก้าติ่ง คิดเช่นนั้นแล้ว ซูเย่ก็มุ่งหน้าไปยังหม้อที่สองโดยทันทีและนั่นเป็นตำแหน่งที่ผู้บัญชาการทั้งหกพุ่งเข้าไป เขาไม่ได้พูดพร่ำอะไรทั้งนั้น เมื่อถึงพื้นซูเย่ก็อ้าแขนออกและโอบกอดตัวหม้อทันที ภายใต้การเสริมพลังบวกของหาวหรานแรงฉุดรั้งแห่งมหาค่ายกลเก้าแคว้นบนตัวหม้อก็ถูกลบออกไปจากนั้นซูเย่พลันเค้นแรงสุดกำลัง ขึ้นมา เขาส่งเสียงคำรามลั่น ท่ามกลางความตื่นตกใจที่ไม่อาจซ่อนไว้ได้ของผู้บัญชาการทั้งหกและเจ้าสำนักทั้งหลายติ่งใบที่สองพลันสั่นไหวมันถูกยกขึ้นไปจากดินลมหอบทีละเล็กทีละน้อย เมื่อเห็นเช่นนั้น ผู้บัญชาการทั้งหกก็สั่นสะท้านไปทั้งร่างมองหน้ากันอย่างนึกทึ่งในตัวอีกฝ่าย โดยเฉพาะช่วงเวลาที่ติ่งถูกดึงออกจากดินโดยซูเย่เมื่อมองไปยังตัวหม้อยักย้ายที่บดบังผืนฟ้าพวกเขาก็สัมผัสได้ถึงแรงกดดันมหาศาลจากเหนือศีรษะผู้บัญชาการทั้งหกต่างก็ตะลึงอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ นี่เป็นความรู้สึกที่ทำให้พวกเขาต้องการล่าถอยดั่งคนธรรมดาที่เผชิญหน้ากับเหล็กหมื่นตัน หม้อติ่งถูกยกออกมา ตึง ฟ้าสถานดินสะเทือนไม่เกินจริง ซูเย่รีบปรับตำแหน่งโดยไวหลังจากย้ายหม้อไปยังตำแหน่งที่สามารถวางลงได้เขาก็รีบหันหลังและมุ่งหน้าไปยังหม้อที่สามทันที ทำเช่นนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนสุดท้ายหม้อติ่งทั้งเก้าก็ถูกดึงขึ้นมาทีละหม้อ ในที่สุดก็เอาออกมาหมดแล้ว เมื่อดึงหม้อติ่งสุดท้ายเสร็จแล้วซูเย่จึงถอนหายใจออกมา ทำไมหม้อติ่งเหล่านี้ถึงได้ใหญ่โตนัก ทุกคนรีบมารวมตัวมีคนหนึ่งเอ่ยถามอย่างหวาดผวา ไม่ใหญ่แล้วจะสยบเก้าแคว้นได้ยังไงครับ ซูเย่ตอบกลับด้วยรอยยิ้ม ทุกคนพยักหน้าอย่างเห็นด้วยขณะมองไปยังติ่งทั้งเก้า ถึงเหตุผลจะเป็นเช่นนั้นแต่หม้อเก้าติ่งใหญ่โตมโหฬารขนาดนี้เราจะนำเข้าไปในสนามรบได้อย่างไร หม้อที่ใหญ่ยักย้ายเช่นนี้อย่าว่าแต่สมรภูมิเลยแม้แต่นำออกจากแดนลับยังไม่ใช่เรื่องง่าย หม้อเก้าติ่งเป็นเครื่องมือศักดิ์สิทธิ์อันดับหนึ่งแห่งจีนเรา ดังนั้นมันจะธรรมดาได้ยังไงล่ะครับ ซูเย่ยิ้มพร้อมส่ายหน้าเครื่องมืออาคมพื้นฐานบางอย่างยังมีความสามารถในการขยายใหญ่และหดเล็กแบบนั้นแล้วหม้อเก้าติ่งล่ะครับ ภายใต้สายตาสับสนของผู้คน ซูเย่พุ่งไปข้างหน้าเหาะขึ้นไปกลางอากาศ สูงขึ้นไปบนท้องฟ้าเขากวาดสายตามองติ่งทั้งเก้าเบื้องล่างอ้าปากสวดคาถาลับ นี่คือภาษาลับจากบรรพกาลเป็นต้นกำเนิดภาษาจีนเนื่องจากการออกเสียงแตกต่างจากภาษาจีนในปัจจุบันเป็นอย่างยิ่งจึงไม่มีผู้ใดในที่แห่งนี้ที่สามารถเข้าใจได้ ขณะที่ทุกคนสงสัย กึกกึกกึก ทันใดนั้นติ่งทั้งเก้าก็สั่นระรัว สายตาของทุกคนหวาดผวา ในระหว่างการสั่นไหว หม้อติ่งทั้งหมดลอยขึ้นไปกลางอากาศพุ่งทะยานเข้าหาซูเย่ ทุกเมตรที่เข้าใกล้พลันมีขนาดเล็กลง เมื่อมันไปถึงตัวซูเย่หม้อยักย้ายขนาดสูงเท่าตึกสิบชั้นก็หดเหลือขนาดเท่าแหวนหล่นลงในฝ่ามือซูเย่อย่างแผ่วเบา ซูเย่เก็บเข้ากระเป๋าโดยตรง หืม เร็วขนาดนี้เชียว สมกับเป็นเครื่องมือศักดิ์สิทธิ์อันดับหนึ่งของจีนสามารถทำให้ขนาดเล็กใหญ่ได้ตามใจชอบ ถึงเครื่องมืออาคมกับสมบัติทุกชนิดจะมีความสามารถในการขยายใหญ่และหดเล็กแต่ที่สามารถใหญ่ได้ถึงขนาดนี้และเล็กได้เช่นนั้นมีเพียงหม้อเก้าติ่งเท่านั้น ลองคิดว่าหากนี่เป็นในสนามรบหม้อกลายเป็นขุนเขาร่วงลงมาจากฟ้าสถานการณ์นั้นจะเป็นเช่นไร จะมีกี่คนที่กลัวจนถึงตายแล้วจะมีคนกี่คนที่ถูกบดขยี้ ทุกคนต่างพากันทึ่ง จินตนาการถึงอานุภาพของหม้อเก้าติ่งในสมรภูมิ ซูเย่ทะยานลงมาจากฟากฟ้าพร้อมกับรอยยิ้มเรียบร้อยแล้วไปกันเถอะครับ อืม เยี่ยนตี้พยักหน้ามองนาฬิกาข้อมือแล้วเอ่ยใกล้จะได้เวลาแล้วเราคงมีอาณาเขตติดต่อกับออสเตรเลียในไม่ช้าใช้เวลาเดินทางกลับกันก่อนไว้ค่อยพูดคุยกันเมื่อกลับถึงดินแดนภูผามหานที ขณะออกมา พวกเขาพบกับหลิวฉวนจื้อระหว่างทาง ศึกใหญ่กำลังมาวันนี้ฉันจะให้โอกาสท่านอีกหน เมื่อพูดออกไป เยี่ยนตี้ก็ปลดผนึกพลังยุทธของหลิวฉวนจื้อ ได้ หลิวฉวนจื้อมองเยี่ยนตี้ด้วยความซาบซึ้งจากนั้นจึงพยักหน้าอย่างแรงด้วยสายตามุ่งมั่น ณดินแดนภูผามหานที บรรดาผู้ฝึกยุทธที่ได้รับบาดเจ็บจากศึกก่อนเกินกว่าครึ่งได้รับการรักษาโดยแพทย์แผนจีนพลังปราณเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ด้วยการเรียกรวมพลของทีมสืบสวนทุกคนจึงมารวมตัวกันอย่างว่องไว ภายนอกมหานคร กองทัพนับล้านตั้งขบวนทัพรูปสี่เหลี่ยม ทุกคนเตรียมพร้อมปรับสภาพร่างกายให้สมบูรณ์รอคอยช่วงเวลาเปิดศึก ผู้บัญชาการทั้งหกและซูเย่ยืนอยู่บนกำแพงเมือง เสียงตะโกนของเยี่ยนตี้กึกก้องไปทั่วฟ้าดิน ดังไปถึงหูของทุกคนในสถานที่อย่างกระจ่างชัด รับทราบ ทั้งกองทัพตอบรับเป็นเสียงเดียวกัน สีหน้าของแต่ละคนเอ่อล้นไปด้วยความมั่นใจความฮึกเหิมที่ไม่อาจหยุดยั้งปกคลุมตั้งแต่หัวจรดเท้า ผู้บัญชาการทั้งหกอดไม่ได้ที่จะยิ้มให้กัน ดูจากเวลาแล้วเรายังเหลืออีกสองวันก่อนการเชื่อมต่อกับออสเตรเลียซึ่งตอนนี้เป็นเวลาที่เหมาะสม ซูเย่กล่าวผมจะไปสอดส่องสถานการณ์ก่อนครับ ได้ยินเช่นนั้นทุกคนพลันยิ้มกว้างออกมาอีกครั้ง นั่นก็เพราะหนก่อนซูเย่ไประเบิดคลังเสบียงของอีกฝ่าย อืมเอาสิ เยี่ยนตี้พยักหน้าแต่ต้องระวังตัวด้วยหลังจากทำสงครามกับอินเดียออสเตรเลียคงลงมือสืบเรื่องของเธอด้วยทุกอย่างที่มีบางทีพวกเขาอาจจะเตรียมการเฝ้าระวังไว้เป็นพิเศษแล้ว วางใจได้ครับผมรู้ดีว่ากำลังจะทำอะไรอยู่ ซูเย่พยักหน้ารับ จากนั้นภายใต้สายตาเฝ้ามองของผู้บัญชาการทั้งหกเขาก็มุ่งหน้าไปยังทิศตะวันออกเฉียงใต้โดยฉับพลัน ตามข้อมูลจากทีมสืบสวนออสเตรเลียอยู่เพียงแค่หลังพื้นที่ขั้นแปดในทิศตะวันออกเฉียงใต้ ครั้งนี้ ความเร็วของซูเย่ไวเป็นอย่างยิ่ง สิ่งที่เขาต้องทำไม่ใช่เพียงการสืบข้อมูลของศัตรูแต่ยังต้องเหลือเวลาเพียงพอสำหรับการจัดตั้งค่ายกล ดังนั้นจะเสียเวลาไปไม่ได้แม้แต่วินาทีเดียว เมื่อมาถึงชายแดนตะวันออกเฉียงใต้ ซูเย่ก็ได้เห็นช่องว่างขนาดยักษ์ย้ายกำลังหดเล็กลงอย่างเชื่องช้า เฉื่อยช้าเป็นอย่างยิ่ง เมื่อยืนอยู่ทางด้านนี้สายตาก็ไม่อาจมองเห็นสถานการณ์ฝั่งตรงข้ามได้ ฟึบ ร่างกายของเขาเคลื่อนไหวทันที ซูเย่พุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้าห่อเหินเดินอากาศมุ่งหน้าไปทางฝั่งศัตรูอย่างไม่คิดเสียเวลา ต้านทานแรงดึงดูดมหาศาลไม่นานซูเย่ก็มาถึงใจกลางของช่องว่าง ทว่าทันใดนั้นคลื่นพลังจิตพลันจู่โจมเข้าใส่ ซูเย่หน้าเปลี่ยนสีเล็กน้อยจากนั้นจึงรีบเปิดใช้งานพลังกายมายาซ่อนกลิ่นอายปราณของตนและปกปิดร่างกายทันที พอผ่านไปได้สักพัก พลังจิตถึงพัดผ่านร่างกายไป ว่าแล้วเชียว เมื่อพลังจิตเคลื่อนผ่านไปคิ้วของซูเย่ขมวดปมโดยไม่รู้ตัว เป็นขั้นเก้า ดูจากความแข็งแกร่งของพลังจิตแล้ว ผู้ที่กำลังตรวจสอบและสอดส่องพื้นที่แห่งนี้คือยอดฝีมือขั้นเก้าแห่งออสเตรเลียถึงแม้พลังจิตจะไม่ได้แกร่งกล้าทว่ากลิ่นอายของอีกฝ่ายก็ทรงพลังเป็นอย่างมาก เริ่มเฝ้าระวังฉันเร็วขนาดนี้เลยเหรอ ซูเย่นิ้วหน้า นี่คือผลลัพธ์ที่ตามมาจากการรั่วไหลของข่าว อีกฝ่ายคงได้อ่านกระทู้ว่าเขาสอดส่องสถานการณ์ของกองทัพอินเดียล่วงหน้าจึงเตรียมการเฝ้าระวังไว้เป็นอย่างดี หากหลิวฉวนจื้อไม่ได้ขายข้อมูลให้หอเทียนจีออสเตรเลียคงไม่มีทางระมัดระวังเช่นนี้ แต่แค่นั้นจะป้องกันฉันได้ยังไง เขาว่าอย่างเย้ยหยัน ก่อนที่ซูเย่จะออกเดินทางต่อ เขายังคงใช้พลังกายมายาเพื่อซ่อนเร้นกลิ่นอายปราณต่อไปและใช้ปฐมปราณกำเนิดเพื่อจำแลงเป็นกลุ่มพลังปราณแสนธรรมดาในฟ้าดินแม้แต่ยอดฝีมือที่พลังจิตทะลวงขั้นเก้าก็ไม่อาจตรวจพบ เพื่อไม่ให้กระตุ้นความสงสัยของอีกฝ่ายได้ ซูเย่จึงตั้งใจลดความเร็วลงและเดินตามกระแสลมในช่องว่างอย่างเชื่องช้าจนกระทั่งเข้าใกล้ชายแดนออสเตรเลียในที่สุด สิบนาทีให้หลัง ซูเย่มาถึงดินแดนออสเตรเลีย สถานการณ์ของทางนี้คลับคล้ายคลับคลากับประเทศจีนมันเป็นบริเวณที่มีพืชพันธุ์เขียวชอุ่มเป็นอย่างยิ่งความแตกต่างเพียงอย่างเดียวคือพืชพันธุ์ในที่แห่งนี้มีระยะห่างกว้างขวาง แม้จะมีต้นไม้มากมายทว่าเมื่อกวาดสายตามองก็ยังรู้สึกถึงความว่างเปล่า และเมื่อเข้าไปภายในป่า ซูเย่เดินหน้าขณะสำรวจสภาพแวดล้อมอย่างระมัดระวัง อย่างไรก็ตาม หลังจากผ่านไปเป็นเวลานานเขากลับไม่พบผู้คนแม้แต่คนเดียว อย่าว่าแต่ผู้คนกระทั่งอสูรที่ควรจะอยู่อาศัยในบริเวณนี้เป็นจำนวนมากก็ยังไม่พบราวกับเป็นนครอันว่างเปล่าเสียอย่างนั้น มันเกิดอะไรขึ้น ซูเย่ขมวดคิ้วด้วยความสับสนหรือว่าออสเตรเลียจะเรียนรู้กลยุทธ์เมืองร้างมา กลยุทธ์เมืองร้างคือกลยุทธ์ที่จงใจแสดงให้ศัตรูเห็นว่าไร้การวางแนวตั้งรับทำให้ศัตรูเกิดความฉงนไม่กล้าผลีผลามบุกจู่โจม ไม่ใช่พรมแดนกำลังจะเชื่อมต่อกันแล้วพวกมันจะซ่อนตัวกันทั้งหมดไม่ได้เป็นไปไม่ได้ที่จะไม่มายังชายแดนพวกมันอยู่ไหนกัน พลังเนตรสวรรค์ ทำงาน พลังนาสาสวรรค์ ทำงาน ซูเย่เดินหน้าต่อไป สำรวจกระแสพลังปราณในอากาศเบื้องหน้าอย่างต่อเนื่องตรวจจับกลิ่นอายพลังปราณในฟ้าดินอย่างละเอียดพยายามตามหาฐานที่มั่นของกองทัพออสเตรเลีย ทว่าหลังจากตามหามาเป็นเวลานานเขาก็ยังคงไม่พบสิ่งใด แต่เมื่อกำลังจะถอดใจ ทันใดนั้นเอง กระแสความผันผวนของพลังปราณอันแสนคุ้นเคยก็ปรากฏขึ้นมา แดนลับ ช่วงเวลาที่รู้สึกถึงกระแสพลังปราณนี้ร่างกายของซูเย่พลันสั่นไหวเล็กน้อยจากนั้นจึงเผยรอยยิ้มเยือกเย็นบนใบหน้า เขาเข้าใจแล้ว ว่ากองทัพออสเตรเลียอยู่ที่ใด คิดใช้แดนลับเพื่อลอบจู่โจมพวกเราโดยไม่ทันตั้งตัวอย่างนั้นเหรอ ซูเย่พึมพำกับตนอืมมีเหตุผลนี่เป็นหนทางเดียวที่พวกแกสามารถทำได้จริงๆซูเย่ยิ้มกว้าง ทันทีที่กลับมาจากแดนลับของหม้อเก้าติ่งซูเย่ก็ได้รับข้อมูลของกองทัพออสเตรเลียจากทีมสืบสวน ข้อมูลอย่างละเอียดแสดงให้เห็นว่า จำนวนผู้ฝึกยุทธของกองทัพออสเตรเลียมีมากกว่า เจ็ดหมื่น คนทว่านี่เป็นจำนวนที่เล็กน้อย อย่างไรเสียจำนวนประชากรในออสเตรเลียก็น้อยเป็นทุนเดิมอยู่แล้วพวกเขามีเพียง ยี่สิบห้า ล้านคนเท่านั้นไม่อาจเทียบเคียงได้กับประเทศอย่างจีนและอินเดีย ด้วยฐานประชากรที่น้อยเกินไปออสเตรเลียที่สามารถฝึกผู้ใช้พลังได้มากกว่า เจ็ดหมื่น คนนับว่าไม่เลวแล้ว ทว่าด้วยจำนวนคนเพียง เจ็ดหมื่น คนจะรับมือกับกองทัพจีนกว่าล้านชีวิตได้อย่างไร ซูเย่กับผู้ฝึกยุทธจีนทุกคนต่างสงสัยออสเตรเลียไม่เคยแสดงให้เห็นถึงความต้องการอยู่ร่วมกันอย่างสันติและยังคอยสืบเรื่องกำลังพลกองทัพจีนกับซูเย่อยู่เสมอเห็นได้ชัดว่ามีเจตนารบกับพวกเขา หรือจะเป็นไปได้ว่าความอาจหาญของออสเตรเลียมาจากแดนลับแห่งนี้ ด้วยความอยากรู้อยากเห็นซูเย่พลันปรีเข้าไปหาตำแหน่งของแดนลับทันที และเมื่อมาถึงทางเข้าของแดนลับ ซูเย่ก็พบว่าที่แห่งนี้เป็นป่ารกชัฏเล็กน้อยภายในป่านอกเหนือจากทางเข้าแดนลับนั้นมันก็ไร้ซึ่งกลิ่นไอปราณของผู้คนหรืออสูรและยังคงว่างเปล่า ตามความผันผวนของพลังปราณที่แผ่ออกมาจากประตูหลังจากแน่ใจแล้วว่าไม่มีผู้ใดอยู่รอบข้างซูเย่จึงเดินเข้าไปโดยตรง ภายใต้การห่อหุ้มทั้งร่างด้วยปฐมปราณกำเนิดประตูแดนลับจึงไม่เคลื่อนไหวแม้แต่น้อย ภาพเบื้องหน้าสายตาผันเปลี่ยนไป เข้าสู่แดนลับ เมื่อเห็นภาพตรงหน้าซูเย่ก็แน่นิ่ง ภายในแดนลับแห่งนี้แตกต่างจากที่เขาจินตนาการไว้โดยสิ้นเชิงสิ่งที่ปรากฏขึ้นเบื้องหน้าไม่ใช่ภาพของแดนลับธรรมดาแต่เป็นชั้นพลังงานประการสุดหนา ดูเหมือนว่าจะมีมากกว่าหนึ่งชั้น เซียนอมตะ สองพันห้าร้อย ปี บทที่ แปดร้อยเก้าสิบ ออสเตรเลียรักตัวกลัวตาย เออ เอาทั้งทัพมาอยู่ในแดนลับแล้วยังจะใช้ประการป้องกันอีกเหรอ เขาเต็มไปด้วยความสงสัย ซูเย่เดินหน้าต่อทะลุผ่านม่านประการไป เมื่อผ่านประการพลังงานชั้นที่หนึ่งเบื้องหน้าของซูเย่ก็ปรากฏม่านประการอีกหนึ่งชั้น เขาเดินต่อไปอีก หลังจากผ่านประการพลังงานชั้นที่สองและแล้วเบื้องหน้าซูเย่ก็ปรากฏอีกหนึ่งชั้น ซูเย่ถึงกับหมดคำพูด ในหัวมีแต่ความฉงน กองทัพออสเตรเลียกำลังทำบ้าอะไรอยู่ การซ่อนตัวอยู่ภายในแดนลับเป็นเรื่องเข้าใจได้แต่เพราะเหตุใดถึงกับต้องใช้ประการพลังงานสามชั้น นี่คือการเตรียมตัวทำศึกหรือเตรียมหดหัวอยู่แต่ในกระดองเต่า เดิมทีซูเย่คิดว่าออสเตรเลียนั้นซ่อนตัวภายในแดนลับเพื่อลอบจู่โจมกองทัพจีน ทว่าจากสถานการณ์ปัจจุบันนี้ไม่ใช่สิ่งที่ดูเหมือนการพยายามลอบโจมตีแล้วเรียกว่าเป็นการกบดานอยู่ในหลุมหลบภัยจะดีกว่า ไม่พร้อมรบแม้แต่น้อย เห็นพวกแกเปิดประตูกว้างรับแขกก็นึกว่าจะมีความกล้านิดหน่อยถึงกับอาจหาญตีตัวว่าเป็นศัตรูกับจีนอย่างเปิดเผยนึกไม่ถึงว่าพวกแกจะกลัวตายถึงขนาดนี้ ซูเย่ที่จะหัวเราะไม่ได้ ก่อนมาสอดส่องเขาไม่เคยคิดไม่เคยฝันว่าจะได้เห็นภาพนี้ อยากเห็นเหลือเกินว่าพวกแกจะเตรียมประการพลังงานได้กี่ชั้น ซูเย่ตรงดิ่งเข้าไปภายในทันที ขณะกำลังจะผ่านประการทันใดนั้นเสียงหนึ่งพลันดังขึ้นมา เพิ่มไปอีกชั้น นี่ย่อมเป็นเสียงสั่งการอย่างไม่ต้องสงสัยมันดังออกมาจากภายในประการพลังงานชั้นที่สามฉันคิดว่าการป้องกันสามชั้นยังไม่พอรับประกันความปลอดภัยได้พวกคนจีนมันอำมหิตมาก แม้แต่กองทัพอินเดียนับล้านยังถูกพวกมันกวาดล้างจนหมดประการสามชั้นนี้จะต้านทานได้ยังไง แต่ประการสามชั้นก็มากพอแล้วครับถ้าสามชั้นป้องกันไม่ได้ต่อให้ตั้งเป็นสิบชั้นก็กันไม่ได้หรอก เสียงโอดครวญหนึ่งตอบรับกลับมา ฉันบอกให้เพิ่มก็เพิ่มไง เสียงคมเหงดังขึ้นอีกครั้ง รับทราบครับ ภายใต้ผลการผสานกับปฐมปราณกำเนิดซูเย่ขับพลังจิตเล็กน้อยผ่านประการพลังงานชั้นที่สามแล้วสำรวจดูสถานการณ์ภายใน ก่อนจะพบว่าบริเวณที่ถูกปกคลุมโดยประการพลังงานชั้นที่สามนั้นกว้างใหญ่เป็นอย่างยิ่งมีผู้คนกว่า เจ็ดหมื่น คนจากออสเตรเลียรวมตัวกันอยู่ เจ็ดหมื่น คนนี้ถูกจัดเป็นกว่าสิบรูปขบวนทัพหนึ่งทัพมี ห้าพัน คน พวกเขาดูเหมือนกำลังฝึกซ้อมรูปขบวนทัพ แต่เพียงมองดูครั้งเดียวก็เห็นความละหลวมเสียแล้ว และผู้ที่เป็นคนออกคำสั่ง ก็อยู่เบื้องหน้าซูเย่พอดี เขาเป็นชายวัยกลางคนร่างท้วมใบหน้าขึงขังสวมชุดสูทสีขาวทำหน้านิ้วคิ้วขมวดใช้สายตาเยือกเย็นมองไปยังจอมขมังเวทผู้ถือไม้เท้าสั้นด้านข้างของเขา และอีกด้านเป็นทหารผู้ช่วยคนสนิท ขณะนี้จอมขมังเวทกำลังร่ายคาถาเตรียมพร้อมก่อตั้งปราการพลังงานชั้นที่สี่ อสูรข้างนอกถูกกำจัดหมดแล้วใช่ไหม เมื่อเห็นจอมขมังเวทเริ่มทำงานชายวัยกลางคนก็ย้ายสายตาไปยังผู้ช่วย ครับท่านนายพลโอลิเวอร์ ทหารคนสนิทพยักหน้าตอบรับตามคำขอของท่าน เราได้กำจัดอสูรทั้งหมดโดยรอบที่สามารถทำได้แล้วครับไม่เหลือแม้แต่ตัวเดียว ฟู นายพลโอลิเวอร์ถอนหายใจด้วยความโล่งพยักหน้ารับเรื่องและกล่าวแบบนี้ก็ดีแล้วเราจะไม่ออกไปจนกว่าการเชื่อมพรมแดนจะสิ้นสุดให้ทุกคนกินดื่มอยู่ที่นี่ต่อให้มีข่าวร้าย แต่ก็ดีกว่าสูญชีวิตกำลังรบของจีนแข็งแกร่งเกินไปคนของเราเจ็ดหมื่นคนเทียบไม่ได้กับกองทัพนับล้านของพวกมัน คิดเผชิญหน้าตรงๆก็สมองมีปัญหาแล้วไม่ใช่ว่ายอดคนของจีนเคยกล่าวไว้หรือรักษาผู้คนศูนย์แผ่นดิน ทั้งผู้คนและแผ่นดินจะคงอยู่รักษาแผ่นดินศูนย์ผู้คนทั้งผู้คนและแผ่นดินจะสูญสิ้นเราน่าจะนำมาใช้บ้างใช้มันกับพวกจีน รับทราบครับ ทหารคนสนิทพยักหน้าเห็นด้วย แจ้งลงไปให้ทุกคนไม่ต้องกังวลนักฝึกซ้อมขบวนรบของเราต่อเพื่อป้องกันซูเย่มาล้วงข้อมูลของเรา โอลิเวอร์สะบัดมือสั่ง รับทราบครับ ทหารคนสนิทหันหลังเดินจากไป ขณะนี้ปราการพลังงานชั้นที่สี่ถูกตั้งเป็นที่เรียบร้อย ซูเย่พูดไม่ออก เขาไม่คิดไม่ฝัน ว่าคนของออสเตรเลียจะรักตัวกลัวตายถึงเพียงนี้ อย่างไรก็ตามนั่นเป็นเรื่องที่ดี ด้วยสถานการณ์ที่ออสเตรเลียไร้กำลังใจในการรบสงครามพรมแดนครั้งนี้อาจจะสามารถหลีกเลี่ยงได้ สามารถออมกำลังรบบางส่วนของจีน ถึงจะสามารถเลี่ยงสงครามได้บ้างแต่มันก็แค่ความเป็นไปได้นี่ยังคงต้องสำรวจและดูต่อไป ซูเย่ย้ายไปยังอีกทางหนึ่งโดยทันที จากนั้น เขาก็ลอบผ่านปราการพลังงานชั้นที่สามและสี่เข้าสู่ภายในของแดนลับ ภายในพื้นที่อันกว้างขวาง ขบวนทัพนับสิบกองฝึกซ้อมร่วมกัน ซูเย่ซ่อนตัวอยู่หลังต้นไม้ใหญ่ต้านหนึ่งในมุมมืดเฝ้าสังเกตความเคลื่อนไหวของแต่ละขบวนทัพอย่างละเอียด หลังจากครู่หนึ่งซูเย่จึงพบว่าขบวนทัพไม่ได้ฝึกซ้อมการบุกจู่โจมเลยแม้แต่น้อยกลับเอาแต่ฝึกซ้อมรูปขบวนล่าถอยถอนกำลัง ลดรูปขบวนทัพตั้งรับอย่างต่อเนื่อง เยี่ยมไปเลยเยี่ยมไปเลยจริงๆระหว่างดูเจ็ดหมื่นคนนี้ฝึกฝนขบวนทัพเต่าหดหัวจนเหงื่อท่วมซูเย่ก็ทำอะไรไม่ถูกและพูดไม่ออกโดยสิ้นเชิง นี่เป็นครั้งแรกที่เขาได้เห็นกองทัพซึ่งรักตัวกลัวตายถึงขนาดนี้ หลบซ่อนในแดนลับไม่พอยังตั้งปราการพลังงานถึงสี่ชั้นเต็มหนำซ้ำยังเอาแต่ฝึกซ้อมรูปขบวนทัพเต่าหดหัวเพื่อเอาชีวิตรอด เขาทำได้เพียงส่ายหน้า ซูเย่เดินเข้าไปหาคลังเสบียงของอีกฝ่ายอย่างเงียบงัน อย่างไรก็ตาม เพียงแค่เขาเข้าไปถึง ทั้งร่างของซูเย่ก็สั่นไหวเล็กน้อยหน้าเปลี่ยนสีและรีบซ่อนกระแสพลังจิตทันที เขาสัมผัสได้ว่าพลังจิตอันแก่กล้ากำลังพัดผ่านมาอย่างไม่หยุดหย่อน พลังจิตนี้ ยอดขั้นเก้า สีหน้าของซูเย่มืดมนขึ้นมาโดยพลัน เขาพบว่าพลังจิตที่คอยตรวจสอบคลังเสบียงเป็นของยอดขั้นเก้าแม้จะอ่อนแอกว่าของเขาเล็กน้อยทว่ายังทรงพลังกว่าของผู้คนทั่วโลกอย่างน่าเหลือเชื่อ ผู้ใช้พลังจิตที่ยอดของขั้นเก้านี่เป็นครั้งแรกที่ซูเย่ได้พบเจอ เนื่องจากการฝึกพลังจิตนั้นยากลำบากเป็นอย่างยิ่ง ในยุคสมัยนี้การที่สามารถฝึกพลังจิตไปยังยอดขั้นเก้าได้มีความเป็นไปได้เพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น นั่นก็คือยอดปรมาจารย์ ยอดปรมาจารย์ผู้ฝึกปรือพลังจิตเป็นหลัก ออสเตรเลียให้ผู้มีพลังจิตระดับยอดปรมาจารย์มาคุ้มกันคลังเสบียง ซูเย่ได้แต่ลอบตกตะลึง อย่างไรก็ตามเมื่อลองคิดดูแล้ว การล่มสลายและความพ่ายแพ้ของอินเดียสาเหตุหลักก็เนื่องมาจากการขาดแคลนทรัพยากรอาหาร หากซูเย่ไม่ระเบิดคลังเสบียงของพวกเขาล่วงหน้าพวกเขาย่อมสามารถเอาตัวรอดในมหาค่ายกลเก้าโค้งแม่น้ำเหลืองได้นานกว่านี้อย่างแน่นอนบางทีอาจจะนานจนกระทั่งยอดปรมาจารย์ออกมาลงมือ ถึงเวลานั้นสถานการณ์จะต่างออกไป ดูเหมือนว่า ด้วยความรักตัวกลัวตายของออสเตรเลียการส่งยอดปรมาจารย์มาคุ้มกันคลังเสบียงจะเป็นเรื่องปกติ ยุคสมัยนี้พลังจิตระดับยอดขั้นเก้า เขาพึมพำอย่างเงียบงันดวงตาของซูเย่กระตุกเล็กน้อยก่อนจะเป็นประกายต่อให้เป็นยอดปรมาจารย์ก็คงจะต้องมีสมบัติลับที่ช่วยหล่อเลี้ยงพลังจิตไม่อย่างนั้นคงเป็นไปไม่ได้ที่จะฝึกพลังจิตมาจนถึงระดับนี้ ความยากลำบากของการฝึกจิตซูเย่ย่อมมีความเข้าใจอย่างลึกซึ้ง เขาต้องกลับมาฝึกตนใหม่ถึงสองหนจนในที่สุดจึงสามารถไปถึงยอดขั้นเก้าได้และยังต้องผ่านการใช้วิธีมากมายในการพัฒนา เป็นไปไม่ได้ที่คนธรรมดาจะบรรลุได้ ถ้ามีสมบัติลับที่สามารถช่วยหล่อเลี้ยงพลังจิตได้จริงการได้มันมาอยู่ในมือบางทีอาจจะช่วยให้พลังจิตทะลวงไปยังระดับยอดปรมาจารย์ก็เป็นได้ มุมปากของซูเยกยิ้มหัวใจของเขาสั่นไหว ทว่าในขณะนี้เขายังไม่คิดแหวกหญ้าให้งูตื่น หากถูกพบตัวโดยยอดปรมาจารย์ของอีกฝ่ายในเวลานี้ไม่มีทางที่เขาจะได้กลับไปแน่นอน ซูเย่ถอยออกมาจากระยะพลังจิตของยอดปรมาจารย์อย่างเงียบเชียบ จากนั้นจึงรีบล่าถอยโดยด่วน ก่อนจะออกจากแดนลับไป ภายนอกแดนลับซูเย่ปิดซ่อนกลิ่นอายพลังปราณต่อไปวนไปวนมารอบด้านหลายครั้งด้วยกัน จากนั้นจึงพบว่าแม้แต่ในระยะหลายกิโลเมตรก็ไร้ซึ่งอสูร นี่มันจะรอบคอบเกินไปแล้ว ซูเย่ยิ้มเจือน ชาวออสเตรเลียพวกนี้คงไม่ได้เริ่มกำจัดอสูรตั้งแต่ได้ข่าวใช่ไหม ไม่อยากเชื่อว่าจะกวาดล้างอสูรในบริเวณนี้ได้จนว่างเปล่า โหดร้ายเกินไปแล้ว เขาถอนหายใจอย่างแผ่วเบา ซูเย่หันหลังจากออกมา ข้ามผ่านช่องว่างที่กำลังหดตัวกลับสู่เขตแดนของจีน ขณะนี้ กองพลทหารเคลื่อนทัพมาถึงภายนอกมหานครพื้นที่ขั้นหกเรียบร้อยแล้ว หยุด เมื่อเห็นซูเย่กลับมาเยี่ยนตี้ก็รีบยกมือขวาตะโกนทันที ทั้งกองทัพหยุดโดยพลัน ฟิว ซูเย่ห่อเหินเดินอากาศมาเฉกเช่นกระแสของสายลมพัดผ่าน พุ่งมาหยุดอยู่ข้างผู้บัญชาการทั้งหกทันที เร็วขนาดนี้เชียว เยี่ยนตี้เอ่ยถามอย่างประหลาดใจ ไม่มีอะไรให้สอดส่องครับ ซูเย่ยิ้มแห้ง หมายความว่ายังไง เจียงซานเดินออกมาถามดูจากสีหน้าของเธอแล้วคงมีบางอย่างผิดปกติใช่ไหม ผู้บัญชาการคนอื่นต่างก็มองซูเย่ด้วยความฉงน สถานการณ์ที่นั่นค่อนข้างเหนือความคาดหมายครับ ซูเย่เล่าผมพบว่ากองกำลัง เจ็ดหมื่น คนทางฝั่งออสเตรเลียได้รวมพลกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่พวกเขาไม่ออกมาแนวหน้าครับกลับล่าถอยไปตั้งรับแทน โอ้ ผู้บัญชาการทั้งหกดูชอบใจที่ได้ยินอย่างนั้น สันติภาพคือความต้องการของชาวจีนตราบใดที่อีกฝ่ายยินยอมสงบศึกจีนจะไม่มีทางฉวยโอกาสเข้าบุกรุก เล่ามาให้ละเอียดเธอไปเห็นอะไรมา เจียงซานเร่งเร้า กองทัพออสเตรเลียกำลังหลบซ่อนอยู่ในแดนลับครับ ซูเย่อธิบายข้างในมีปราการพลังงานสี่ชั้นกองกำลัง เจ็ดหมื่น คนกำลังฝึกฝนกลยุทธ์เต่าหดหัวเหมือนพวกเขาคิดวางแผนกบดานในแดนลับต่อให้ดินแดนเชื่อมต่อกันก็จะไม่ออกมาแน่ครับ หืม ผู้บัญชาการทั้งหกทึ่ง เจ้าสำนักทั้งหลายที่เดินเข้ามาหาต่างก็ตะลึง ว่าอย่างไรนะ กองทัพออสเตรเลียไม่เพียงหลบซ่อนภายในแดนลับแต่ยังตั้งปราการพลังงานข้างในถึงสี่ชั้นแถมยังฝึกขบวนทัพรูปเต่าอีก รักตัวกลัวตายถึงเพียงนี้เชียว ฮ่าฮ่า ปาปู้เตอาอดไม่ได้ที่จะลั่นเสียงหัวเราะ ฉันก็คิดว่าจะมีศึกเดือดอีกครั้งเสียอีกเลือดฉันกำลังเดือดพล่านเลยแต่พวกมันกลับเลือกที่จะซ่อนตัวเสียอย่างนั้น จะว่าแบบนั้นก็ไม่ได้ เยี่ยนตี้ส่ายหน้ากองทัพออสเตรเลียแพ้ที่จำนวนเทียบกับเราไม่ได้หรอกพวกเขาเลือกถูกแล้วเพราะไม่อยากถูกกวาดล้างพวกเราแสวงหาสันติศึกนี้ก็น่าจะหลีกเลี่ยงได้ อืม ถูกต้อง ขอเพียงแค่ยอมรับข้อตกลงเราจะไม่บุกรุกดินแดนของพวกเขา ทุกคนพยักหน้า ระหว่างสนทนา ทุกคนก็ยิ้มร่าพึงพอใจ จิตจิตจิต ตัวสื่อสารบนนาฬิกาข้อมืออัจฉริยะของเยี่ยนตี้พลันดังขึ้น เมื่อยกขึ้นมาดูเยี่ยนตี้พยักหน้าให้กับทุกคนจากนั้นเดินออกไปด้านข้างเพื่อรับสาย ไม่นานหลังจากนั้น ผู้ส่งสารของออสเตรเลียมาถึงแล้ว เยี่ยนตี้หันกลับไปบอกทุกคนทั้งรอยยิ้มเจ้าหน้าที่ระดับสูงได้รับข้อความจากทางฝั่งออสเตรเลียภายนอกดินแดนภูผามหานที่นำสารมาให้บอกว่าต้องการเจรจาเพื่อหาสันติเมื่อยามดินแดนภูผามหานที่มีอาณาเขตติดต่อกัน